สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเกี๊ยวน้ำที่ง่ายที่สุดในโลกกันค่ะ ก็เป็นหมูบดนะคะ พริกไทยกระเทียมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ รสดีนะคะ ก็น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เกี๊ยวน้ำเนี่ยถ้าเราไปซื้อกินข้างนอกอะค่ะ หมูบดมันก็จะเป็นแบบ เราไม่รู้เขาเอาอะไรมาใส่อะเนาะ รสชาติมันก็ไม่ค่อยเหมือนหมูอะค่ะ มันก็ไม่ค่อยเหมือนหมูเท่าไหร่ แล้วเวลากินมันไม่ค่อยอร่อยสมัยนี้ไม่รู้เป็นไรค่ะ ทำกินเองค่ะ จัดหนักไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กุ้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปผสมกับหมูบดนะคะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็แอบเติมซีอิ๊วขาวไปนิดหน่อยค่ะ กลัวยังไม่ได้รส เริ่มห่อกันเลยค่ะ มาดูวิธีห่อนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมนะคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ เป็นตัวเชื่อมให้มันติดกัน วิธีการห่ออันนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆแบบ เงินด้วงเนาะ เงินด้วงสมัยก่อน ก็ห่อแบบนี้ก็จะสวยค่ะ ค่ะ ห่อเรียงไปเลยนะคะ ตัวนี้เราก็เวลาผสมหมูกับกุ้งรวมกันค่ะ เวลากินก็จะมีกุ้ง เราก็ไม่ได้สับนะคะ มันก็จะกินกุ้งกัดหนึบๆกรึบๆมาค่ะ นี่ค่ะ ห่อแบบนี้วนไปเลยนะคะ ค่ะ ทำกินเองค่ะ มันก็จะแบบเราก็จะได้แบบ วัตถุดิบที่สะอาด แล้วก็อร่อยเต็มๆค่ะ อันนี้ใส่กุ้งทั้งตัวนะคะ ใส่หมูไปนิดหน่อยหนึ่ง ห่มผ้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาน้ำเป็นตัวเชื่อมนะคะ ทำง่ายค่ะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ในการที่เราจะมานั่งห่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีหลายคนก็ช่วยกันห่อก็แป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ มันสะอาดแล้วก็อร่อย แล้วเราก็ได้แบบครบมาค่ะ ทั้งกุ้งทั้งหมูเต็มๆไปเลยค่ะ ค่ะ กุ้งเป็นตัวนี้เราก็จะทำไม่เยอะค่ะ เพราะว่ากุ้งบางส่วนเราหั่นใส่ไปในหมูแล้ว ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็ ทำไอ้ตัวที่เป็นห่อแบบอีกแบบหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ กุ้งนี่ก็น่าจะทำประมาณ4ตัวพอค่ะ พอไว้ ใส่แล้วมันดูน่ากินค่ะ นี่ค่ะ ห่อจนเสร็จนะคะ อันนี้ใช้เกี๊ยวห่อหนึ่งค่ะ เกี๊ยวห่อหนึ่งก็อันนี้ห่อไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวเกี๊ยวนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะได้ปะเท่านี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตั้งเกี๊ยวหนึ่งห่อนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ก็กินได้สามคนเหลือๆค่ะ ต่อไปทำน้ำซุปกันค่ะ น้ำซุปนี่เราจะใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปสัก 2 ช้อน รสดี 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เอ้ย 1 ช้อนชานะคะ นี่ แล้วก็ใส่หอมผักชีไปนิดหน่อย ใส่ผักกาดเค็มไปด้วยค่ะ ใส่รสดีไปในน้ำซุปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพวกซีอิ๊วขาวอะค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้ค่ะ นี่หมูที่เหลือนะคะ เราก็จะตักใส่เป็นก้อนๆไปค่ะ ในน้ำซุปค่ะ น้ำซุปของเราก็จะเข้มข้น มีทั้งลูกชิ้นทั้งหมู ดูน่ากินค่ะ ทำง่ายไหมคะ นี่ค่ะ ก็คือเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็รอเดือดอย่างเดียวค่ะ พอเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมจัดจานกันนะคะ นี่ค่ะเดือดแล้ว นี่ค่ะ หน้าตาน้ำซุปของเรานะคะ วัตถุดิบนี่เน้นๆน่ากินทั้งนั้นค่ะ ลูกชิ้นนี่เราก็เอาลูกชิ้นอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ เกี๊ยวของเราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนลวกให้ใส่น้ำมันไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ติดกันค่ะ หรือว่าเราจะมาคลุกที่หลังก็ได้นะคะ คลุกพริกไทยกระเทียมเจียวอะค่ะ แล้วก็น้ำมัน นี่ค่ะ จัดจานกันเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ข้างล่างจะเป็นเกี๊ยวนะคะ ทีนี้เราก็เอาบะหมี่หยกใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง อยากกินบะหมี่หยกก็ใส่ไปได้ค่ะ ใส่น้ำเตรียมตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ลูกชายบ่นหิวแล้วค่ะตอนนี้ ต้องรีบหน่อย ทำกินเองกันง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกินเองที่บ้านนะคะ สูตรตามนี้เลย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ